มาดูผมจะสมัครงานนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ผมเห็นป้ายเบ้อเร่อเลยนะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกัน ใครว่าได้กด1ไม่ได้กด4
สกิดข่าว9เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
โอ้แดดนอน แดดนอนขนาด
มาที่ไหน
มาสมัครงานครับ
สมัครอะไร
มีอะไรให้ผมทำได้บ้าง
จะทำอะไรก็ทำไปแล้ว
เอา
ให้3ตัวก็บอกก็ถ้าถูกจะให้4ป่ะ
<laughs>
ถ้าบอกก็ถูกหวยจะให้4วะว่า
ตายแล้ว เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ย เจ้าเคยดูผมเหรอ ฮะ
เขาบอกให้เลขนะอันนี้ถูกแน่ถูกกันนะ ให้ถูกแน่นอนนะถ้าไม่ถูกผมใจ ก็จะได้4เลยนะ
ไปสิ
มาถึงแรกก็เถอะมาถึงใส่ชีพนะ โอ้โหเอาซะเต็มที่เลยหัว
<laughs> ผมบอกว่า ถ้ามันบออกตัวนี้เหมารถมาสี่ข่อยรถผมวางซิ
เขาบอกมาถึงก็นี่มาเราก็สี่คนรอดนะป้า
<laughs>
ใจ
ไหนมีคนไปเหมาไปบ่แบบ
มีคนเหมาไปสี่มาล่ะ
บอมีเลย คนบอกว่าไม่ย้ายมันออกเลยขี้ข้านไปสี
โอ้ย เอาซะเต็มที่เลยก็ได้เว้ย เหมารถไปสี่มันนะ แต่มาถือก็แต่บอกก็มันบอกนะ
เหมารถไปจีไปรถ
เหมารถไปสี่ไปเลยมันนะ
อันแม่นยังอยู่นั่นนะครับ
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
ข้อหมู
ข้อหมูเหรอ
ค่ะ
ทำให้หน่อยครับ
ทำน้ำตกเหรอ
ครับ เท่านี้ก็ผมมีหม่องสมัครงานบ่ครับ
บ่มีแล้วสิเป็นยังไงสิมาว่าที่ละมาขวาตรงหูอ่ะ
โอ้ยใจให้เดือนละบาท
ถ้าเฮ็ดได้ใช่
ไอ้มานั่งเดียว
ไปทำ
วันละเมา
ท่านผู้ชมดูนี่ เขาจะให้ผมมาฝานบักฮุง นี่
ขายดีดี
ขายดีโสตายเลยร้านนี้นะ
กับว่าท่านเหรอเด็ก
บูบักฮุงกับประทัน
บ่ได้เศร้ามือเศร้าตีนจ้าเถื่อ
<laughs> บริษัทมือเสาตีนนึกไล่แมงวันบ่
จ้า
โอ้ไล่แมงวันนะครับ คนหัวขวนจะหลายเลย
แซ่บแซ่บอยู่ได้แล้วเห็นกันไหน20 กว่าปีแล้วก็จังสี่คือเขา
มันบ่
ไปมา20 กว่าปีแล้วบอกว่าแม่บอกแม่นี่
<laughs> 20 กว่าปีแล้ว
คือเขา
คือเก่าพ่อแม่พี่น้องคือเก่า
คือเขา
ว่าแล้วไม่ได้เขาไม่รับเห็นบอ เขาผมท้ายผมให้คนท้ายว่าร้านเจ้าสิรับผมบอ เขาบอกว่าบ่รับ เพิ่นรับอยู่มาฝานบักฮุง บอกว่ามาฝานบักฮุงให้
บอกอู้ฟ้าบอกอู้
นั่นแหละ
จ้า เวลาจะไปออกมองหันมองนี่เด้คือว่าเห็นว่าไปเห็นดูก็ยังตัว
นี่ เห็นหยัง
เห็นที่ไปออกลาดผู้นั้นลาดผู้นี้เด้แถวไปกินข้าวแถวเนี่ยจ้ะ
เห็น มันบ่เจ้าเห็นผมอยู่บ่
โอ้ยเห็นหลายโพด
เจ้ากดไลค์ผมบ่
ก็เห็นบ่เป็น
<laughs>
ไปเฮ็ดจังซี่ให้จังซี่เนี่ยนะจังซี่ซื่อ
จังซี่บ่
เออก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่ซื่อน่ะมันสิได้เบิ่งอะนะ
อ๋อ
เห็นบ่
อ๋ออ๋อ
เฮ็ดจังซี่กดแบบนี้โป้งเห็นบ่
อ๋อ
ก็เฮ็ดอยู่ตัว
อ๋อเฮ็ดอยู่บ่
เออกดนี่โป้งจังซี่เขาบอก
เจ้าซื้อซองมาใหม่หยังเอา
แต่ว่าขวามันสิบอกมันสิบอกตัวอาจารย์
โว้ตาย
เช้านั่งคุยกันอยู่ได้ฝันว่าเขามาเลย
คอยว่างู คอยก็จะได้เบิ่งอีหยังมาเขาเชื่อคอยเห็นเขาบอกก็
อ๋อ กดอันนี้ให้นะโอ้นี่ท่านผู้ชมแฟน
มึงจะเห็นก็บ่เห็นมึงจะนั่นเด้อจะเห็นแต่นึงก่อย
โดนๆเด่นๆ
เฮ็ดสิเอ้าบ่เห็นว่าบัดได้ยินกดไปพ่อเพื่อนกับพ่อ เป็น
เจ้าเห็นเจ้ากดไปเด้อเจ้าจะเห็นเจ้าของเจ้าอยู่ในจอมันได้บัดเนี้ย เปิดอ่านหนังสือบ่ออกท่านผู้ชมเจ้าไปเรียนหนังสือบ่มันไงนี่
ก็ค่อยอ่านออกเนาะ ก็อ่านหนังสือบ่ออกฉันก็สิเฮ็ดหยังสิถือวะ อ่านหนังสือบ่ออก
โอ้ยเงือดไหลเนาะ
ขนาดหลานก็ว่าแม่แม่ ได้เรียนหนังสือไหมเนี่ยพะนะมันเจ้าก็ว่าพี่จ้างหนึ่งหนึ่งก็เขียนยังไงใส่ตัวอะไรมั่งก็ คอยเป็นคนว่าถือตอนละทีว่าหูนะ
เอาเจ้าได้เข้าโรงเรียนบ่ซั่นยาย
แต่ลูกก็เข้าฮอดภาษีผู้หาหมดแล้วก็
บ่สิบ่หา
ผู้หาได้คนเพิ่ม
บ่หาได้ก็ <laughs> เอาเฮียไปใส่เบิด
ปีนั้นปีข่อยนะบ้านข่อยก็ให้เรียนป.5 ปีแรกนะข่อยก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็บ่ไปหวนแล้วก็อ่านหนังสือข่อยขี้คร้านมัน เพิ่นบอกให้ไปซื้อครูบอกว่าให้ไปซื้อหนังสือกาบกาบเงินก็บ่มีเนาะอยู่บ้านนอกโอ้ยสมัยตะกี้มันสิไปซื้อไหมบ่ไปเรียนง่ายดอก
อ๋อ บ่มีเงินซื้อหนังสือก็เลยบ่ไปเรียนมันบ่
เออก็ต้องถูกเนาะ
คนทุกข์
มากรุงเทพบ่ไปบ้านไปเที่ยวบัดนี้
<laughs> โอ้นี่ท่านผู้ชมเขา ชีวิตเพิ่นแม่แต่ว่าเพิ่นขายได้มื้อละ 4-5,000 เพิ่นเด้ เออเรียนป.5 นะป.5 ครึ่งเนาะ
หาเครื่อง
ป.5 ครึ่งเทอม
ยาวบ่
บ่ไปย่างตรงไหน
<laughs> เอาเมื่อกี้ยังบอกว่าสับบักฮงบ่ทันเลยอ่ะ ท่านผู้ชมแม่ค้าเพิ่นคิดตัวเราเนี่ย
เขาล้อเล่น
ล้อเล่นใช่ไหม
เออ ล้อเล่น
ฮะ
วันนี้เศร้ามือเศร้าตีนตัวนี่
เออซัมเมอร์เซาตีนเลย
ตามมาหูมา
ถามลูกค้าไม่เฮ็ดแซ่บบ่แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเลยเนาะ
ไปใส่บ่ถึงก็ไปนะไป ก็ย่านก็หลงนะ
แม่นบ่
มันก็ไปใส่เสีย
โอ้ยทางขาแต่เอาจะยุ่งเที่ยวจักปีแล้ว
ข่อยมาตั้งแต่พ.ศ. 16จักปีล่ะ จะเกิด
ป้าผมยังไม่ได้เกิดด้วยนั่นน่ะอีหลีน่ะ เอาโจอายุจักปีตอนเนี่ย
63ย่าง64
เอาพศ16เจ้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่
10กว่าปีเขาก็มาเทศ
อ๋อจะมาเฮ็ดหยัง
เขาก็มาทำงาน อยู่อ้อมน้อยตั้งแต่พัดนันฮอดพัดดีกันเด้อ
มันบ่ มาเฮ็ดงานเลยบ่
มาเฮ็ดงาน
เอาเขาขึ้นรับ10กว่าปี
กับพี่น้องคือมาข่อยก็มาเขากับกันมีคนมาเบิ่งกันหนีไปอยู่กันมีคนมาตรวจก็คือจังซั่นล่ะหนีไปอยู่ห้อง
อ๋อย่านเขาจับเป็นคนมาตรวจเอาเด็กน้อยมาเฮ็ดงานน่ะบ่
เออ
อ๋อ
จำได้นะ
บอดมาตั้งแต่ผมท่านได้เกิดปะนี่แม่ เม็ดหลาย
เพราะแต่มาที่เขามามีเรื่องอยู่สนามหลวงก็ให้ว่าซั่นตัวขยันก็กลับบ้านบ่ได้
เป็นยังไง
เอามันก็ไปขึ้นรถหัวลำโพงเนาะ
อ๋อ
ก็มาก็ขึ้นฮอดบ้านนั่นไปจำนึงสิก็จำตอนนี้แล้วว่าไปมากรุงเทพตั้งแต่นั่นน่ะไปมาก่อนนั่นบ่กี่เดือนนะเขาก็
เขาก็ปฏิวัติกันนะบ่
มีเรื่องอยู่นั่นล่ะ
อ๋อบัดนี้เจ้าให้งางๆเลย
ไงตัวไปขึ้นฮอดบ้านก็ยันไปฮอดบ่มีทางขึ้นรถไปเนี่ย
<laughs>
ขึ้นรถไปนะ
เอาเจ้ามันได้ผัวตอนไหนบัดนี้
พอได้ผัวอายุ18 19
เจ้าได้ผัวแต่น้อยอยู่เด้เนาะ
น้อยเกิดบ่น้อยตัว18 19
น้อยอยู่ เจ้าตาฟางบ่ซั่นเห็นอ่านหนังสือเห็นหงบ่ไอ้ตัวหนังสือ
ป้าทุกมื้อนี้น้ำฮอดถึงเห็นฮอดเชียงใหม่อยู่เด้
บ้า เอาพักให้ผมได้ไหม เดี๋ยวจะเน้นเชียงใหม่ป้าดิโถ ปกติเขาว่าผัวแต่น้อยตาที่ฟางเนี่ย
ว่า บ่ฟังแล้วข่อย
มันว่า
ตาแจ้งกลางฟัง
จักบาทครับ
50
มาเลยมา ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ชีวิตแม่ค้าด้วยเนี่ย
โอ้ยดาวผู้สู้กันจะอายกันเนาะ
สมัยนั้นเนาะ โอ้ยไม่รุ่นเจ้านางเรื่องดาวพระศุกร์ก็ได้เนาะ
แม่นตัว
ครับผมขอบคุณครับ ไปกันเด้อป่ะนี่
เดี๋ยวผมออกมาเดี๋ยวเบิ่งดอก